มาดูกลไพ่นี้นะครับ ผมจะมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะ ให้ผู้ชมทายนะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นไพ่คิงโพแดงนะครับให้ผู้ชมทายดีครับว่าไพ่ใบต่อไปจะเป็นสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงนะครับปึ๊บเห็นไหมครับสีแดงนะครับใบต่อไป
สีแดง
สีแดงอีกถูกต้องนะครับใบต่อไป
สีดำ
สีดำสีดำตรง ต่อไป
สีแดง
สีแดง <laughs> ตรงอีกครับต่อไป
สีดำ
ดำโอ้โห คุณเก่งมากเลยนะครับสี
ดำ
ดำอีกโอ้ถูก
ดำ
จะทายถูกทั้งสำรับเลยไหมครับ ทุกใบคุณสามารถทายได้นะครับถูกหมดเลยครับดำแดงดำแดงแบบนี้นะครับ และจะให้ดูอีกอย่างนึงนะครับผมจะสุ่มไพ่มาจำนวนหนึ่ง จำนวนหนึ่งใส่เข้าไป ในซองจดหมายนะ แล้วผมจะถามว่า ไพ่ที่ผมใส่เข้ามาในนี้ มีไพ่สีแดงกี่ใบ กี่ใบครับ
ห้าห้าไม่เอาสองใบค่ะ
สองใบชัวร์นะครับผมหยิบออกมาแล้วนะในซองไม่มีนะ แล้วผมจะให้ดู ว่า มันจริงหรือเปล่า โอเค นี่คือไพ่ที่คุณบอก นะครับ ถูกต้องนะครับ มันมีไพ่สีแดง2ใบจริงๆตามที่ผู้ชมบอกครับ และก็ทายถูกทุกครั้งด้วย ไม่ใช่ผมเก่งแต่คุณเก่ง ลองดูนะครับใบต่อไปคือสีแดง ต่อไปคือสีแดง และดำ แดง แดง ดำ คุณสามารถทายถูกแบบนี้ทุกครั้ง นี่คือ OffWorld